ก็สวัสดีชาวเคนชินทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะเออแนะนำจุดถ่ายรูปของกิจกรรมถ่ายรูปวันที่สองนะวันนี้เนี่ยเขาให้เราถ่ายรูป สิ่งมีชีวิตสีน้ำเงินนะเออเดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำแล้วกัน บางคนอาจจะหายากหน่อยไงเดี๋ยวเราพาไปแนะนำจุดที่มันรวมๆให้มอนสีน้ำเงินนะเผื่อใครจำไม่ได้นะโอเคไปเริ่มกันเลยจุดแรกที่จะให้ไปนะก็จะเป็น เมืองมอนแซนนะเออมอนแซนเราไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่าแต่โอเคไปที่จุดนี้นะ เอออยู่ใกล้ๆกับบอสหมาป่าเนี่ยว้าไปเลยนะมันจะมีสลาม อยู่ประมาณสี่ตัวนะเออทำให้เราเนี่ย ถ่ายรูปได้รวดเร็วนะก็กดถ่ายไปเลยนะอันนี้เราถ่ายไปแล้วนะตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะเออเนี่ยถ่ายให้ครบเลยสี่ตัว แล้วก็จุดต่อไปจุดที่สองนะ จุดต่อไปจุดที่สองเนี่ยก็ให้วาร์ปมาทางนี้นะเอออยู่ใต้บอสลมนะก็ตรงนี้จะมีมอนอยู่ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะเออรวมเป็นทั้งหมด อ่าเจ็ดตัวนะเออรวมทั้งหมดเจ็ดตัว ไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันตรงไหนตรงแอ่งน้ำ นี่นะตรงแอ่งน้ำตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามตัว โอเคต่อไปก็ จุดที่สามนะจุดที่สามจะมีอยู่สองตัวตรงต้นไม้นี่เลยต้นไม้โลกเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยของมอนแตนนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกสองตัวนะ ก็เป็นจุดที่เรารู้สึกว่า สามารถหามอนเป็นเงินได้ง่ายที่สุดแล้วนะเออไม่ต้องไป
ついていきます。
หาทีละตัวนะเออหรืออาจจะมีใครอาจจะมีจุดที่มัน หาได้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะเออแต่ว่า อันนี้เราแนะนำสำหรับคนที่ตามหาอยู่ตรงนี้ก็จะมีสลามอยู่อีกสองตัวนะเออสลามอีกสองตัวก็กดถ่ายไปนะแต่เราต้องเข้าใกล้มันนิดนึง ถ้ายืนไข่ไกลเนี่ยมันจะโฟกัสไม่ได้นะตรงนี้มีอีกสองตัว โอเคแล้วไปตัวสุดท้ายเลยที่หาเจอได้ง่ายเลยนะก็ตรงเกาะ ของเมืองหลีเย่นะจุดนี้นะเออจุดนี้แหละก็โอเควับไป อันนี้ตัวสุดท้ายก็จะง่ายหน่อยนะเออ
次の仕事は
ก็พอวับมาแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยตรงนี้มันจะมีอยู่หนึ่งตัวแหละเนี่ยอ่าแต่ว่าต้องเข้าไปใกล้นิดนึง
ついていきます。
ประมาณ อ่าตรงน้ำตรงนี้นะแล้วเราก็กดถ่ายเลย แล้วก็ซูมเข้าไปโอเคนี่แหละก็จะครบทั้งหมดสิบตัวนะก็ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะเออ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะไปแล้วบ๊ายบาย